สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำ Mangpor เลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้อง Mangpor เท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์ Mangpor ไปได้เลยนะครับผม
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers กันนะฮะอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับก็มีคนถามผมมานะฮะว่าตัวละครเซนคูเนี่ยหรือว่าหัวเขียวของเราเนี่ยยังเก่งอยู่ไหมมาครับผมนะสำหรับเซนคูหัวเขียวของเราเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะก็ต้องขอบคุณนะฮะเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะครับที่อ่าให้ผมยืมรีวิวนะฮะ ไอ ดี เนี่ยผมเคยทำคลิปรีวิวเซนคูไปแล้วนะครับก็เป็นอ่าช่วงประมาณเดือนที่แล้วเลยนะครับที่อ่าเจ้าของ ไอ ดี นะครับทำเซนคูเก้าดาวส่งมาให้ผมรีวิวนะก็ในเดือนนี้นะครับผมก็ยืมเหมือนเดิมเลยนะครับยืมมารีวิวนะแต่คิดว่าเจ้าของ ไอ ดี น่าจะล่าเกียร์ดาบจระเข้มาหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าตอนที่ผมรีวิวไม่แน่ใจอาจจะไม่มีดาบจระเข้ไหมเออแล้วก็ได้ดาบโอ้โห พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอออยากใส่เลยอะว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนอะขอยืมได้ไหมเรียบร้อยครับสำหรับดาบจระเข้นะอ่า skill พัด หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับโจมตีกายเนี่ยรวมๆเนี่ยแปดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์อะนะ <laughs> เออบอกได้เลยนะครับว่าเซนคูเรา damage น่าจะโหดมากก็อยู่ที่สิบเจ็ดอื้อหือนะ damage เอาเรื่องมากครับผมนะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าความรุนแรงจะขนาดไหนนะครับหลบร้อยต้านร้อยนะครับผมไม่มีอัปเกรดธาตุใช่ไหมอ่าไม่มีอัปเกรดธาตุนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู damage กับบอสนกนะครับแบบไม่มีอัปเกรดธาตุเนี่ยจะยิงแรงขนาดไหนนะเออถ้าเกิดว่ามีอัปเกรดธาตุเนี่ยก็บวกความแรงขึ้นไปอีกนะเออจากที่ผมจำได้นะเมื่อเดือนที่แล้วเนาะอ่าไม่ใส่อัปเกรดธาตุก็ยิงบอสนกตายอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากแบบหมดเดือนนะฮะอันนี้ damage สองจุดด้วยแล้วดาบไกลทองอีกอ่าก็ ปริ่มๆนะ เออ เหลืออยู่นิดนึงถามว่าแรงไหมก็แรงนะ ถ้ามีอัปเกรดธาตุหายแน่นอนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ในเรื่องของ damage เดี๋ยวมาดูในเรื่องของความแม่นยำแล้วกัน ว่าเอ้ยหมดเดือนไปเนี่ยความแม่นยำยังอยู่ไหม เพราะว่าตัวละครเนี่ยมันสามารถเอามาทดแทนสำหรับคนที่ไม่มีเรมได้ ใครต้องการแบบศัตรูที่ผลักศัตรูไปแนวหลังดีๆเนี่ย ตัวละครนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะ การผลักของเขาก็ถือว่า ก็ยังแม่นอยู่ไหม เดี๋ยวดูสักหน่อยนะ อ่า ไม่ skill นะครับ อ่า ปึ๊บ อ่ะ ก็ผลัก ผลักอยู่นะ แต่ข้างหน้ามันข้ามหรือเปล่า มันถึงผลักไม่โดน <laughs> เออ ขึ้นพลาดอยู่นะ เฮ้ย หรือว่าความแม่นยำมันจะลดลงวะ รู้สึกว่าตอนต้น อ่า ในเดือนของเขาเนี่ย มันรู้สึกว่าแบบ มันผลักแม่นกว่านี้นะ เออ มันแบบ มันยกกองเลยนะ อ่า เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวไป test หนึ่งหนึ่งกันบน พี วี พี นะ ว่า เฮ้ย เซนคูเนี่ยใช้งานเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวก่อนไป test เดี๋ยวเราดูกันบน พี วี พี กันนิดนึงนะ ว่า top ตำนานเนี่ยยังใช้ตัวเซนคูกันอยู่ไหมในทีมป้องกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ลุงยุทธไม่เห็นนะครับผมนะ ลุงยุทธ อ่า อันดับที่สองนะฮะ ไม่เห็นนะครับผมนะ ตอนนี้เหมือน meta ห้าวิกำลังมานะ <laughs> ตัวห้าวิกลับมาพึบเลย อ่า ไม่เห็นนะครับผม อ่า แต่แร่พันธุ์ก็ยังมีอยู่ ห้าวิกลับมาแร่พันธุ์ก็ยังมีอยู่ ก็ไม่เห็นเซนคูเหมือนกันนะครับผมนะ เออ หายไปไหนนะ อ่า เซนคูเหมือนจะไม่มีบน สิบ อันดับแรกแล้วนะครับ เออ แต่การใช้งานแบบบนลีกทั่วไปอาจจะดีก็ได้นะ เดี๋ยวเราต้องไป test กัน คือบน top ตำนานเนี่ยเขาต้องคัดตัวละครที่มันเก่งที่สุดดีที่สุดนะ แต่แบบอย่างเซนคูมันอาจจะเก่งไม่พอตำนานใช้ แต่อย่างเราเนี่ยใช้ยังเก่งก็ได้นะครับ อ่ะ สิบ อันดับแรกไม่เห็นเซนคูเลย ไปครับ เดี๋ยวเราไป test พี พี หนึ่งหนึ่ง กันนะครับ ตัวละครแรกที่ผมจะพาทุกคนไป test เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของบากิ เก้า ดาว max นะฮะ ก็เป็นสายว่องไวไฟเหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวไปดูว่าการใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไง จะยังไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวขอหา ไอ ดี ผมก่อนนะ เลเวลก็น้อยเหลือเกิน ไอ ดี เรานะ <laughs> เออ มานะครับ ในส่วนของ อ่า บากิ เก้า ดาว max นะครับ เป็นยังไง กด auto คูณสองไปเลยนะครับ การปล่อยตัวหลังจากหมดเดือนก็จะปล่อยตัวช้าลงนะฮะ เออ ได้ไหม อื้อหือ อันนี้ขนาดมีในส่วนของ อ่า รัด Attack เนาะ ก็ ผมว่ามันยังไม่ดุเท่าไหร่นะครับ คือ Ranger บางตัวเนี่ย เป็นตัวละครเก่ามีรัด Attack เนี่ย มันยัง ยัง อ่า ยังแบบ ยังช่วยงานได้ แต่อันนี้คือโดน stun ยับๆเลยครับผมนะ เออ damage ไม่ค่อยเข้า รู้สึกผลักไม่ค่อยแม่นเลยนะ นะ จริงๆมันควรผลักแม่นนะ เออ อ่ะ เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับตัวละครแรกบากิของเรา หนึ่งหนึ่ง นะ คือตอนเนี้ยผมกำลังคิดอยู่ที่ว่ามันเป็นเพราะเกม ไลน์เรนเจอร์ เนี่ยปรับเกมป้องกันให้มันโหดมากขึ้นหรือเปล่า จนแบบเรา test หนึ่งหนึ่ง เลยทำให้ตัวที่มันเอ้ยมันดูไม่เก่งเลยอะไรพวกนี้ไหม เพราะว่าตอนเนี้ยเกมป้องกันผมบอกได้เลยว่าโหดมากๆ จากผมเนี่ยที่ดันลีกได้แบบง่ายๆ ทุกวันเนี่ยต้องคัดทีมตีนะครับ ต้องแบบเล่นหลายๆครั้งนะ คือเรียกได้ว่ามันเล่นยากขึ้นมากจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะ ตัวละครต่อไปเลยนะครับ จะเป็นในส่วนของเรม เก้าดาว หนึ่งร้อยหกสิบ นะ เมื่อเดือนที่แล้วเรา test นะครับ อ่า เจอกับเรม ไอ ดี ผมเนาะ ก็สามารถ อ่า ตบเรมนะ อ่า สามารถตบเรม สามารถอะไรได้อยู่ เดี๋ยวมาดูก็หมดเดือนเนี่ย จะไหวไหม และเรมนะ หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ อ่า เรม หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่ใช่เรม เก้าดาวแม็ก แต่เกียร์เรียกได้ว่าแน่นแน่นอนนะครับผมนะ นี่ เดี๋ยวมาดูว่าพอเจอกับเรมเนี่ยจะยังไหวไหมนะ อ่า แต่มันแพ้ทางธาตุก็จริงนะ แต่ตัวละครเราใหม่กึกเลยนะ เรมนี่โอ้โหจะเข้าสามปี สอง สองปี สามปีละนะ อ่า นี่นะครับ เรมผลักมานะ โอ้โห ก็ยังผลักแม่นอยู่ ปึ๊บ อ่า ก็มีไหม ยังไหวไหม อ่า นี่นะ ก็จะเห็นนะครับว่าจะมีผลักเล็มผลักอะไรโดนนะ แต่พอเป็นบากิเก้าดาวแม็กก็มันไม่ไหววะ บากิมันตัวกึกมากเลยนะ เออ แปลกๆว่ะ ทำไมเจอบากิเก้าดาวแม็กไม่ไหว อ่ะ แต่นี่นะ เห็นเรมเห็นอะไรก็ดูยื้อดูอะไรได้อยู่นะฮะ ทั้งที่เราแพ้ทางธาตุนะ อืม นี่ครับผมนะ ก็ผลักแต่ผมว่ามันไม่ได้แม่นยำเหมือนเดือนที่แล้วนะ ผมมีความรู้สึกว่าเดือนที่แล้วมันผลักเป็นฝูงกว่านี้ อืม ผลักเป็นฝูงกว่านี้ แต่อันนี้มันดูแบบ เออ ไม่เท่าไหร่นะครับผมนะ แต่ถามว่าชนะได้ไหม ก็เออ มันชนะได้เนาะ อืม ก็อันนี้ อันนี้ผมให้ดูนะ เรมผมไม่ได้เก้าดาวแม็กนะครับ แต่สามารถเอามาเล่นได้ไหม อ่ะ เจอกับเรมให้ดูนะ ก็สามารถตบเรมได้นะ ก็ยังตบเรมอยู่นะ เออ อ่ะ เดี๋ยวไปเรนเจอร์ตัวละครต่อไปกันเลยนะครับผมนะ จะเป็นในส่วนของตัวแท้งกันบ้างนะ ก็คือบราวช้างนะฮะ อ่า บราวช้างนี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะ เป็นตัวละครถึกที่ อ่า ยืนใน อ่า อยู่ในทีมแล้วทีมเราแบบมีตัวแท้งดีๆยืน บราวช้าง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจัดการบราวช้างได้ไหม เพราะบราวช้างเนี่ยมันปั่นป่วนจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวแก้ทางอะเนาะ ตัว damage หนักๆไปอัดอย่างเงี้ย ก็ยัง ยังแบบ ยังโหดอะบราวช้าง เดี๋ยวมาดูว่าจะผลักบราวช้างแม่นขนาดไหนนะ เนี่ย บราวช้างเราทุบมาแม่นมากเลยนะ ไอ้ skill damage กระเด็นของเขานะ เดี๋ยวดูเรานะ นี่ครับ ผลักไปแล้ว โดนพัดมานะครับผมนะ ก็ยังผลักไม่แม่นเหมือนเดือนที่แล้วอะ ผมมีความรู้สึกนะว่าเดือนที่แล้วมันผลักยกฝูงเลยอะ อันนี้มันดูผลักแบบนิดนึง นิดนึงอะ ไม่ค่อยแบบเยอะเท่าไหร่นะ เออ อะ ก็ผลักอยู่ ผลักอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ มันไม่ได้ โอ้โฮ มันไม่ได้แบบเหมือนตอนนั้นไง เออ ได้ไหม ก็ผลักอยู่นะ แต่ อะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเซนคูนะ อะ ไปตัวละครสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ อื้อฮือ มันดูแบบไม่ดุเลยเนาะ เออ เดือน ต อ่า ในเดือนของเขามันดูดุกว่าเยอะเลยอะ เออ อันนี้คือเห็นเลยนะว่า เออ เนี่ย พอหมดเดือนไปไม่มีบัฟเดือน เออ ตัวละครมันดูแบบไอ้นี่ลงจริงๆนะครับ มันไม่ได้เหมือนเดือนที่แล้วจริงๆ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยคิดหรอก แต่ก็น่ะคิดแหละว่าแบบ เออ มัน มันมีส่วนเนาะบัฟเดือนเนี่ย อืม เอามา อันนี้ผมขอโกงใช้ไอเทมเอาชนะเลยนะ เจอกับกินโทคิเก้าดาวแม็กนะฮะ อ่า ผมพอจะรู้ผลอยู่แต่อยากรู้ว่าการผลักกินเป็นยังไงนะ เออ ไม่ไหวนะครับผมนะ <chuckles> เออ ก็ อื้อฮือ ถือว่ายากนะ ยังยากอยู่นะครับผมนะ อืม อะ มาเจอ <chuckles> ยังยากอยู่นะ เออ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ อ่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า ชิเงโอะ เก้าดาวแม็ก เราเป็น damage ชนะทางธาตุ คือชิเงโอะนี่น่าจะตบนะ <chuckles> เป็น damage ไม้ตัวเก่าของผมเลยนะ ชิเงโอะ เก้าดาวแม็กเนี่ย เออ เดี๋ยวมาดูว่าไหวหรือเปล่า เจอกับชิเงโอะ เก้าดาวแม็ก นะ Last Attack เหมือนกัน เดี๋ยวดูดิว่าใครจะแน่กว่ากันนะ ระหว่างเซนคูกับชิเงโอะ เออ เห็นมีคนแซวว่า เอ้ย มันคล้ายๆกันเลยนะ ผมฟู ผมฟูใช่ไหม นี่ครับผมฟู นี่ฮะ ก็มาถึงก็ อ่า ด้วยความ damage ชนะทางธาตุเนาะ นี่ฮะ เอาชิเงโอะชิดไปชิดป้อมเลย แต่ชิเงโอะผมก็มีในส่วนของ Last Attack ป่ะ หรือพีชีพวะ เออ เนี่ย สามารถทำให้ศัตรูตาย อ่า Last Attack นะ นี่นะ อ่า เรียบร้อยนะฮะ ก็ไม่ไหวด้วยความตัวใหม่ชนะทางธาตุนะ ประมาณนี้ ในส่วนของเซนคูนะ บทสรุปนะฮะ เซนคูจบเดือนไปเป็นยังไงนะ ส่วนตัวผมโดน nerf ลงไปนะครับ นะ ก็ damage ผมว่า damage มันก็ยังมีแต่ผมว่าความแม่นยำหายนะ เออ ความแม่นยำหายไปก็น่าเสียดาย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันยังมีความแม่นยำที่ยังเหมือนในเดือนของเขาอ่ะ มันเอามาใช้งานได้ไง แต่พอแบบไม่มีความแม่นยำที่มันแม่นเท่าในเดือนที่มันผลักเป็นกองอ่ะ ก็ไม่น่าใช้ ไปใช้ตัว damage ตัวแท้งดีกว่าเนาะ หรือไม่ก็ไปใช้ตัวปือ่า ตัว โอเคนะฮะ หรือไม่นะครับ ก็ไปใช้ตัวป่วนอย่างพวกโคนี่สล็อต หรือว่าตัวป่วนอื่นๆ ผมว่าดีกว่าเยอะนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ